วันนี้ทำปูผัดผงกะหรี่ค่ะ เน้นให้ซอสผัดออกมามีความครีมมี่แบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลายคนต้องชอบกินแบบนี้เหมือนกัน มาเริ่มทำในส่วนของซอสผัดก่อนนะคะ เราก็จะใช้ไข่ไก่2ฟอง และนมคาร์เนชั่นกระป๋องเล็ก ต่อไปเราใส่น้ำพริกเผาจริงๆ
จริง
ถ้ามีน้ำมันพริกเผาก็จะดีกว่า ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายผงปรุงรส
ผง
พริกไทย ต่อด้วยใส่น้ำปลาแล้วก็ผงกะหรี่ค่ะ เราจะไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะคะ เพราะอยากให้สีผัดออกมาเหลืองสวย เตรียมซอสผัดเสร็จแล้วตั้งกระทะผัดค่ะ ใส่น้ำมันตามด้วยกระเทียม จากนั้นเราใส่หอมใหญ่และพริกชี้ฟ้าลงไปผัดค่ะ พอสังเกตว่าหอมใหญ่ใสขึ้นแล้ว เราจะใส่ซอสผัดที่เตรียมมาไว้ ลืมกดถ่ายตอนเทลงกระทะนะคะ ก็ข้ามมาที่ภาพนี้เลย ใช้ไฟเบาๆ คนซอสผัดไปเรื่อยๆ จนซอสครีมมี่ขึ้นแบบนี้ ก็ใส่เนื้อปูลงไปได้เลย ตามด้วยใส่ต้นหอมขึ้นฉ่ายและพริกชี้ฟ้าค่ะ ขั้นตอนการผัดตรงนี้ต้องค่อยๆผัดนะคะ เพื่อที่เนื้อปูจะยังได้เป็นก้อนสวยๆค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูปูผัดผงกะหรี่ตักใส่จานคดข้าวก็พร้อมทานได้เลย ลองไปทำตามกันได้เลยนะคะ และสำหรับเนื้อปูที่ใช้ผัดเราใช้ของ Q Fresh นะคะ ซึ่งเนื้อปูมีความสดมากแถมยังเป็นก้อนใหญ่สวยน่าทานค่ะ